ครับผมวันนี้มาที่ปักธงชัย โอ้ยมาไกลครับก็ว่าไกลดอก มาเรื่อยๆก็ฮอดอยู่เพิ่นว่าอาเสียแป้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย เอฟ ซี ทุกคนครับอุ่นหนาฝาข้างมาให้กำลังใจ ให้มันม่วนไปใส่กระไดพี่ <laughs> รถเริ่มต้นยกมาขึ้นเนาะยกแล้วโหลดอื้ออ้าจะสิดับ มันเป็นจังไดจังสิเป็นตะยกว่าสั่นว่า
ไปไปไปร้องเนี่ย
อ่าพยหารก็เลยมาช่วยไล่ pressure เหมือนเดิมนี่แหละครับเออสมมติพ่อใหญ่อยู่ใส่แล้วเด่น อ่าไล่ไปจนเมื่อยแอแล้วเอายกเมื่อกันนะบานนี่ อ่ายกทนทานทนทานจังหน่อยนะ เพราะเขาเดี๋ยวว่าพ่อใหญ่หารโม่อย่างเดียวยกบ่ขึ้นว่าสั่นเดี๋ยวว่าอีก เออ อันนี้ก็เป็นค่าที่ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า แรงดันสูงโอเคปั๊ม pilot โอเคแต่ control มือ ด้านซ้ายนี่ครับไม่ได้เลยครับ เหลือที่สองร้อยนะฮะ เออแต่ด้านขวานี่โอเคได้อยู่ อันนี้ก็ ก็เลยมาไล่นี่แหละครับตัวยก อ่าอันนี้ก็ยกได้แล้วบาทเนี่ย ว่าพลาดทวนผ่าน อ่า เอาปานนั้นละบาทเนี่ย <laughs> กันได้ control เมื่อมาน้ำนั่งสิคักบาทเนี่ย ไม้ใหม่ๆก็ติดโหลดนะครับยืดแขนก็โหลดยก ยกนี่ก็โหลดอ่า เอายกตัวเดียวบ้างละ ยกอย่างเดียวเออ เลี้ยวแล้วนะบ่โหลดละบาทเออทวนละบาทเอาบ่อยู่ละ เสียก็ว่าใส่มาสองปีเราจังสิเราพยาหารว่าแต่โอ้ เออเอา เออส่งเขาประกวดเลยบาทรถเฮา อ่า ไล่ปานแกงแสเขาวะ อ้าวอ้าวโอเคโอเค เอ้ยนี่ นี่ก็มีนั่นแหละ control มือซีกซ้ายของเราเป็นรุ่นหกสายเปลี่ยนนี่ปุ๊บ เราก็จะได้คลายปั๊มลูกนอกออกหน่อยนึงคราวนี้เครื่องเราก็จะพอดี เครื่องก็สิเบาลงน้ำมันก็ประหยัดขึ้นถ้างัดคอได้ในแถวปักธงชัยนะครับ เสียแป้วว่าเออจะเลี้ยงไส้มาตะลิตวนมันสองปีแล้วท่านว่าอืออื้ออื้อสิเราพยายาม เอฟซีก็มาคุ้มสิไปซ่อมรถว่าไปซ่อมให้รถรุ่นแปด โมโหว่าสร้างเท่าๆเขาซ่อมรถรุ่นเขาเก่า รถรุ่นใหม่ๆก็สร้างบริษัทหนุ่มๆเขาซ่อมตัว เนาะเสียเนาะเออ ไปหาดูถูกเขาสร้างโกบอกโกเบแถวนี้เขาจะดาวแหละ วุ่นวายอย่างว่าจะหารเขาจะ ใกล้ศูนย์
เป็นทางผ่านเพิ่นก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้
เออ โอ้ยสร้างทั้งเทียเขาก็บ่อันเบิ่งแล้วบ่เป็นแต่เงินเขาบ่เฮ็ดให้เด้เขาคือพญาหารเฮ็ดข้าวสารสองสอบก็เอา เออบ่ได้ว่ากันพอแต่แล้ว มาดูก็ตรงนี้แหละครับพอดีเออมาดูพอดีเนี่ย ช่างคนเดิมนี่ก็ต่อสัญญาณไพลอตนี่ครับวนเข้ามา อ่าบล็อกกันนะครับอ่าสองเส้นนี่บล็อกกันนะครับทองไขบล็อกกันก็ไม่ถูกนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ไฟนี่ก็ตัดอุดได้ครับตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้พญาหารก็เลยเอาตะปูอุดไว้ก่อน สองข้างกันนะครับเออเพื่อให้มันไม่บล็อกกัน ก็มีแค่นี้แหละครับ แต่สปูนวาล์วก็ไล่ดูแล้วนะครับ สปูนวาล์วอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ พวกสายต่างๆนี่มาตามปกติครับไม่มีปัญหา นี่สายสัญญาณห้าหกเส้นเนี่ย วัด pressure ให้เรียบร้อย นี่ครับสายสัญญาณ เออแล้วนี่ก็สายสวิง ก็วัดให้เรียบร้อยโอเค จวดจาดฟาดบึ้ม อืมถ้าแข้งเลยแถวอันบ้านยังก็บ้านเท่านี่
บ้านโสนขาวครับ
บ้านโซน้ำขาว เสี่ยแป๋วบอกว่าใครมีมาร์คทีแรงกว่านี้เอามาลองได้ว่าสันว่า <laughs> แม่ตัวขนาดกดลากตัวไปเลยปานรถใหม่มาหันป้าดคักของเราครับแก่ไปเลยวะนี่แม่ <laughs> โอเคเสียปิดเบรกกันตรงนี้เนาะโอ้มีอะไรก็โทรหากัน มาบอกให้ที่เดียวนี่แหละที่หน้าซ่อมทางโทรศัพท์เอา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ